ตุยสงบศพสีชมพูกันยกด้อมเลยค่ะ กับโมเมนต์ความฟินของพี่เก้านพเก้าและน้องพีพีปุญญ์ปรีดี ที่ล่าสุดในวันที่ สี่ สิงหาคม พวกเขาก็ควงคู่กันมา ร่วมงานเปิดตัวโปรโมท photobook Love No Limit ที่มาพร้อมคอนเซปต์ There are no limit in Life คู่ยังได้ไปร่วมไลฟ์กับลุงแอด
โดยทั้ง
ดี ที Together พร้อมทำทับทิมกรอบฉบับคนมีคู่ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าระหว่างทับทิมกรอบ หรือพี่เก้าน้องพีพีอะไรจะหวานกว่ากันนะคะ
อาพี
ไม่ใส่ได้แล้ว
อันนี้คือสุด
ร่วมสาบานเหรอ
แปดช้อน
มันต้องมันต้องใส่ไปเลยนะ อ่ะเร็ว
เออลูกสาวแม่เป็นยังไง
รักแม่ไหม
เฮ้ยแกต้องให้ผู้จัดการด้วยเออ
ปิดปิดได้แล้วปิดได้แล้วปิดได้แล้ว
ต้องให้ผู้จัดการด้วย
ได้แล้วก้าวไปทำให้แล้วไปเสิร์ฟพี่วุฒิหนึ่งถ้วย
ครับ
เร็ว
อุ้ยพี่พุทธชอบเลยรสชาตินี้
พี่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 
เออเร็วเร็วเก้า
อ่าอ่าป้อนกันก่อนป้อนกันก่อนอ่ะ
พี่ ฮะ
เร็วเร็ว
เฮ้ยข้าวลอง
พี่เล่นกล้องมาแล้วเนี่ย
ลองชิมดูมันอาจจะมันเดี๋ยวมัน
ก้าวมาเร็ว
โอเคครับ อืม
โอ้โหต้องกลืนน้ำลายด้วยอยากกิน
ยาก
อ้าว
น้ำแข็งเยอะๆพี่น้ำแข็งพี่ชอบกินน้ำแข็ง
ทำไมอ่ะทำไมล่ะ ชอบเย็นเย็น
ใช่ร้อนช่วงนี้ร้อน
อ๋อ
ไม่ต้องเอานิ้วจิกด้วยไหมมือ
สน้ำสน้ำหน่อย
อืม
เป็นยังไง
อืม
นิยามมันออกมานิยามมันออกมา
เก้า
เก้าเอาไปป้อนวุฒิดิป้อนวุฒิป้อนวุฒิไปพี่ตามกล้องไปพี่ตามกล้องไป
ไม่ไหวแล้ว
พี่หยิบป้อนแม่ด้วย
แม่เลยเชิญมี
มัน
เก้าต้องป้อนเก้าต้องป้อนไม่ได้
อ่า เดี๋ยวผมเน้นๆให้
โอ้ย
เอ้ยแต่ใส่น้ำแข็งน้อยๆลงหน่อยพี่
อ๋อเหรอ โอเคได้ได้
มันจืดไปจืดไป
หน้าพี่วุฒิตอบทุกอย่าง
เดี๋ยวผมหามะพร้าวให้พี่ก่อน
เอาทับทิมก่อน
เฮ้ยพี่เหมือนที่เราไปกินเยาวราชกันเลย จริง <laughs> มาพี่ มันเนื้อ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 เสียดายพี่ ซดน้ำก่อน
มันจืด มันจืดมาก
เออเห็นไหม
พี่วูด อันนี้ coconut
อันนี้สูตรปรับปรุง
อันนี้น้ำกะทิแบบ no limit คือสามารถซดดื่มได้เลยค่ะ
เดี๋ยวคอมเมนต์เดี๋ยวคอมเมนต์
อันนี้ซดดื่มได้เลยคือ
น้ำแข็ง
อันนี้ เอาไปไกลๆ ไอไอไอแห้วก็แข็ง
พี่พูดอย่างนี้น้องเสียใจหมดเลยน้องเออ
แต่อันนี้
อันไหนอันไหนของพี่พีเป็นไง
อันนี้หวาน
เออ
ถูกใจไหมคะ
อันนี้ถูกใจ
อ่า
ไอ้ที่แกกินไปเลยเนาะพระเก้า
เทใหม่ได้ไหมน้ำแข็งมันเยอะเกินอ่ะเนี้ย
แล้วใส่ใส่ทำไมเยอะ
ย่าใจเย็นๆนะ
พี่ก็เดือดแล้ว
อ๋อใจเย็นนะ ค่อยๆนะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ระเบิดไหมคะ โอ้โอ้โอ้
หรือเปล่า
พี่พี่ขอป้อนหน่อยนะ
นั่งดิครับนั่งดิครับ
มันหนูเป็นสัตว์เลี้ยงยังไงไม่รู้
เอ้ย
จริงป่ะ เหมือนที่แบบว่า เหมือนที่ไปสั่งกินป่ะ
เหมือนเหมือนค่ะ
อ่ะเมื่องั้นตักขึ้นมาได้แล้วแล้วเดี๋ยวจะได้เอาใหม่
อ่า แล้ว
พี่พีใส่ไปเรื่อย
เออใช่แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยอันไหน
เอาวันนี้มันลอยไง
มันลอยลูก น้ำมันเดือดอ่ะพี่
เออน่าตัก
เขาเรียกว่าอะไรนะสลิม
ทับทิมกรอบ เดี๋ยวทับทิมกรอบ
พ่อค้าแทบปิดร้าน เขาพิมพ์กรอบมาเลยนะในร้านอาหารเลย
เออนี่สิ
เห็นป้าบอกแล้ว
นพเก้าเขาไปคิดนิดนึง
อะไร
โอ้
เออ
พวกผมภูมิใจมากฮะที่ผมทำทับทิมกรอบแล้ววิดีโอบอก
ดีใจค่ะคุณดิวชอบหมดเลยเห็นไหม
เออ
นี่หมดเลย
อืม
อืม คืนนี้ก็รู้แล้ว
อ่ะ มาลาแฟนคลับ
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่สละเวลามาดูไลฟ์พวกเราสองคนนะคะทำทับทิมกรอบ แล้วตอนแรกจะบอกสลิม
เอา เอายัง ครับผมขอบคุณครับดูแลตัวเองด้วยหาอะไรทานด้วยนะครับคืนนี้นอนหลับฝันดีนะฮะไว้เจอกันวันหน้านะครับใครที่ไม่ได้มาเจอกันข้างล่างวันนี้
ค่ะเดี๋ยวเจอกันข้างล่าง นะคะ
ตั้งแต่กินทับทิมกรอบไปก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย
เจอกันข้างล่างนะคะแต่คืนนี้นะคะสองทุ่มครึ่งนะคะมีละครเรื่องแสนรักค่ะ
เอ
เออ
อ
ตามด้วยนะคะเป็น อี พี ที่สองแล้วแค่ อี พี แรกก็เข้มข้นแล้วฝาก อี พี นี้ด้วยนะคะ
ก้าวเขาเล่นเป็นใครครับ
จบวันไหนนะ
เขาเล่นคู่กับใครนะนพเก้า
เล่นคู่กับน้องชายผม
ใครครับ
น้องพีคไง
อ่า ห้ามพลาดสองทุ่มครึ่งวันนี้
แต่ว่า ห้ามพลาดสองทุ่มครึ่งค่ะกำลังเข้มข้นเลย
โอ้
เล่าเรื่องหน่อยเล่าเรื่องหน่อย
พอพอเรื่องแล้วแฟนคลับรอนานแล้ว ห้ามพลาดแล้วก็ใครอยากจะได้ photobook ก็รีบจับจองได้ไทย
Ticket Major
โอเค
ค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันครับ
เจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
เจอกันนะครับดู พี ตื่นแล้ว โอ้โห พี ตื่นแล้ว
อันนี้คือพีพีอยากหลับต่อค่ะ เออเป็นเสียงแบบว่า
พี่หลับต่อใช่ไหมฮะ
อ่ะ พร้อมนะคะ หนูต้องหันทางนู้นลูกปลุกคน เอออ่ะ พร้อมนะคะ ฉันจะเสียงเบาทำไมอ่ะ
พี่ก้าว หิวข้าวแล้ว พี่ก้าว ลุงแอร์ซื้อไก่มาให้แล้ว ต้องเอาไปทิ้งเองตื่นแล้ว
เออ นี่ปลุกด้วยของกินเหรอคะ เป็นแบบนี้นี่เองนะคะอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
นี่แหละค่ะ เป็นตัวอย่าง
ตื่นกี่โมงหรอ
พีพีตอบว่า
ก็ตื่นมาก็สวยแบบนี้เลยอะค่ะ
ใครจะไปรู้ว่าเราต้องตื่นตั้งแต่
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ